สวัสดีค่ะ ส้มชนาการชัยศรีมิสไทยแลนด์เวิลด์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ก็ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อายุก็ ห้าสิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ หลายๆ คนเนี่ยที่ในวัยเดียวกันนะคะ ก็จะรู้ว่าคือเรื่องของวัยทอง เฮ้ยทำไมร่างกายเรารู้สึกว่าผิดปกติ ตรงขอบกางเกงเนี่ยอยู่ดีๆ ก็จะเป็นแบบเหมือนลมพิษขึ้นนะคะเป็นปื้นใหญ่ ๆ เลยนะคะ แล้วก็จะมาเป็นตรงขาตรงนี้เป็นหนาๆแล้วแบบคือคันมาก เวลาคันเนี่ยเราก็ต้องเกา แล้วพอวัยอย่างเราเนี่ยผิวมันบางมาก เวลาเราเกาปุ๊บเป็นไรรู้ไหมคะ ก็เป็นแผลสิคะ <laughs> พอเป็นแผลเนี่ยอ้าว ต้องทานยาแก้แพ้ทุกวัน ทายาทุกวัน พอทานปุ๊บยุบทันที แต่พรุ่งนี้ก็เป็นอีก ดังนั้นเนี่ยสิ่งเดียวที่จะทำให้เราดีขึ้นโดยที่ไม่มีเอฟเฟกต์ทางร่างกายเราจะทำอย่างไร ก็รู้จักกับน้องโปรดิวเซอร์คนหนึ่งเขาบอก เฮ้ยพี่ส้ม พี่กินอันนี้เลย ผลิตภัณฑ์ซึ่งไม่เป็นเอฟเฟกต์กับร่างกาย อันนี้ต้องการเลย เพราะอายุเยอะแล้วเราไม่อยากได้อะไรที่เป็นเอฟเฟกต์กับร่างกาย เพราะเราอยากจะมีชีวิตอยู่ไปยาวๆ เนื่องจากว่าด้วยความที่ส้มเป็นเชฟเนี่ยส้มจะมีความรู้ในเรื่องของ ingredient พอสมควรอยู่แล้ว อะไรดีเราก็จะใช้อันนั้น พอรู้แบบนี้นะคะส้มบอกโอเคคุณพัฒน์งั้นส้มขอทานก่อน เขาให้ทานวันละสองเม็ดเอาละทานวันละเม็ดก่อน ทานไป สอง อาทิตย์ค่อนข้างเห็นผล เรากินผลิตภัณฑ์นี้ปุ๊บเราไม่ได้กินอย่างอื่นเลยนะ พอหนึ่งเดือนผ่านไปไอ้ปื้นๆเนี่ยหายไปเลยนะ หายโดยปริยายทั้งๆที่ทานแค่ หนึ่ง เม็ดเองนะ อาจจะเพราะว่าเราอะดูแลตัวเองเร็ว เฮ้ยมันดีจริงๆนะ แล้วก็ทานมาตลอดตอนนี้ทานมาประมาณสัก สามสี่ เดือนแล้วสิ เออ สามสี่ เดือนก็ยังทานแค่วันละหนึ่งเม็ดนะ ที่ตามมาอีกหนึ่งอย่างก็คือนอนหลับสบายดี แล้วก็คนอายุอย่างเราๆเนี่ยค่ะ ลองสังเกตตัวเองเลย จะนอนหลับยาก แล้วก็สะดุ้งเร็วมาก เวลามีเสียงปุ๊บ จะรู้สึกว่าตื่นเร็ว เพราะฉะนั้นเวลาเราตื่นในกลางดึกเนี่ย การพักผ่อนเราไม่เพียงพอ มันก็จะทำให้ร่างกายเราทรุดโทรม Estella Pro เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราแบบนอนหลับสนิทขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนผสมที่อยู่ใน Estella Pro มันเป็นส่วนผสมที่เขาเรียกว่า herb มันทำให้เรามีการนอนหลับได้หลับลึกอะค่ะ อะไรก็แล้วแต่นะถ้าเข้าร่างกายเราแล้ว เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวช่วยของเราเราต้องเลือกให้ดีที่สุดค่ะ